สวัสดีครับพิมพ์กลับมา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับแอบรักออนไลน์ฉากวันนี้
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าได้รวมตัวกันหมดทุกคนนะนะ
สนุกสนานมาก
เฮฮา <laughs> หัวเราะกันตลอดเวลาจนเสียสมาธิ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะจะจะเล่นกันมากกว่าถ่ายครับผมอืมก็เอ่อเข้าฉากปุ๊บสมาธิไม่มีเลย
เออ
ครับผม
เห็นฉากเมื่อกี้เห็นคิมหลุดบ่อยมากหัวเราะกัน
ไม่มัน
แล้วมัน
เออเอออ่ะ
<laughs> ไม่บทยาวด้วยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จำได้มาเพราะมันก็ท่องมาแล้ว
เออใช่
แต่พอมาถึงหน้าเซตก็ลืมหมดทุกอย่าง
มันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะเออ
character ของแต่ละคนเป็นไงบ้างครับเริ่มที่คิมเออคิมก่อน
ของคิมอะคะจะเป็นสาวมั่นใจในตัวเองค่ะ จบจากบอสตันแล้วก็เลยอยากที่จะ <coughs> มาทำงานที่บริษัทนี้ โดยที่จะต้องมาแข่งกับเอ่อปรานนท์นะคะคือพระเอก
ใช่แข่งกันเพื่อที่จะได้งานที่นี่
อืมใช่
ใช่เพราะไอไอไอเราก็เป็นคนแบบสุภาพอ่อนน้อม แต่ว่าเราก็จะคอยแบบกัดกัดคนนี้ด้วยด้วย
อืม
วิธีการต่างๆอือฮึ
เราก็จะคอยแบบแกล้งเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองคนนี้เล่นที่ไรเรียกว่าจิกหมอนขาดกันทุกทีเลยเรื่องนี้จิกหมอนไหมครับ
เรื่องนี้เหรอครับก็ ก็ยังยังเอ่อก็คาดว่าคาดว่าอาจจะอาจจะจิ้นกันแหละ แต่ว่า อาจจะคนละอารมณ์กับกับเรื่องที่ที่ผ่านมา อืม
แต่ว่าละครพี่แอนก็จิ้นทุกเรื่องอยู่แล้วอืม
ใช่ก็ก็ต้องมีอะไรที่ทำให้
ใช่
ให้ให้ให้ได้จิ้นกันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ในเรื่องพี่แอนชื่ออะไรนะครับคิม
สยา <laughs> อวสยาค่ะ
ใช่ครับ อวัสยาครับผม
ครับก็ฝากละครเรื่องนี้นะครับ
ก็ฝากละครเรื่องแอบรักออนไลน์ด้วยนะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำกันอยู่เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะ
พี่หมากนะครับ
อืม ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนแล้วก็พี่ๆนักแสดง ฮาๆอีกมากมายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงชอบผลงานชิ้นนี้ของพวกเราครับอือฮึ
สนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อมันเลื่อนนี้ไม่ได้เหรอ
นี่อะไรบอกนี่อะไร
เขา